สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมกันเลยนะครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวโจนส์ วี ไอ พี เด่นเน้นบนนะครับ สอง สาม สี่ ห้านะสอง สาม สี่ ห้านะครับสอง สาม สี่ ห้าก็คู่ของเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ามาจับคู่กันคราวนี้ห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับอืม ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งก็ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ไปกลับด้วยนะครับส่วนสามนี่เป็นตัวเด่นนะ อ่าคู่กับอะไรคราวนี้ คู่กับแปดเก้าศูนย์นะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับตามนี้นะครับเด่นแปดเก้าศูนย์ส่วน ปักหลักสิบนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับตามนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวินนะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ห้านะครับตามนี้นะครับ เด่นแปดเก้าศูนย์เด่นนะครับคู่กับคู่กับสอง สาม สี่ ห้านะครับแปดเก้าศูนย์นะครับ ตรงนี้นะ อยู่ท้ายๆนะครับตรงนี้นะครับท้ายๆนะ เด่นทางนี้ว่างั้นเถอะอีกข้างหนึ่งก็เป็นตัวรองนะครับสามเด่นสุดก็ตามนี้เลยนะครับสามเด่นสุดนะครับ อ่าเรามาดูใกล้ๆกันค่ะนี่ ใกล้เกินไปไหม เด่นบนนะครับเด่นบนนะครับสองสามสี่ห้านะครับขอเลือกที่สามสี่ห้านะครับอ่าชุดของเขาก็ตามนี้นะครับหกเจ็ดแปดเก้านะครับขอฟันธงที่ แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์นะ สามเด่นสุดนะครับสามเด่นสุดก็จะสามแปดสามเก้าสามศูนย์นะครับปักหลักสิบอยู่ตรงนี้นะครับปักหลักสิบอยู่ตรงนี้นะส่วนชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับชุดวินนะครับตามนี้เลยนะครับสายรูดสายวิ่งเน้นที่สามนะครับรองสี่นะครับตามนี้นะครับสามรองสี่ครับ ครับตามนี้เลยนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี เน้นบนนะครับเน้นบนนะกันล่างนะครับประมาณนี้นะครับครับตามนี้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับดูไม่ทันเลยมือแต่วิดีโอพักไว้นะแล้วก็จดเอาทุกตัวทุกตัวไม่ใช่ว่าเอาตัวเดียวสองตัวนะครับตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณ มากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ